สวัสดีครับผมจากร้าน palangsang แบตเตอรี่นะครับวันนี้ผมมาเปลี่ยนแบตที่ โรงพยาบาลเส้นพระราม4นะครับเป็น BENZ W205 ลูกค้าเลือกเป็น ATLAS BX นะครับ เป็นตัว LN4 นะครับ12โวลต์80แอมป์นะครับค่า TCA 800นะครับ เป็นตัว Start Stop ตรงรุ่นนะครับ AGM ครับเนี่ยสเปคเดิมก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ อันนี้ทำการเลี้ยงระบบไฟแล้วก็เปลี่ยนลูกใหม่ลงไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นร้าน palangsang นะครับมี start stop ปกตินะครับมีตาม แล้วก็สเปคอยู่ด้านบนนี้นะครับ12โวลต์80แอมป์ค่า CCA 800ตัวนี้เป็น BENZ W205 นะครับ จอดไว้ที่ตึกโรงพยาบาล ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับโทรสอบถามร้าน palangsang ได้เลยนะครับขอบคุณครับ